มื้อนี้ป้าบอนกับแม่สิมาเฮ็ดอ่อมบอนให้อันพี่น้องเบิ่งเด้อ บอนนี่นะนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่อมบอนใส่กับอันตีนหมู
หมูก็นึ่งแล้ว
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว หมูก็ต้มแล้วแล้วพี่น้อง ต้มให้มันเปื่อยแล้วละ
ได้บ่นั่งนะ
ใส่ขั้นตอนนะอันนั้นขั้นตอน ข้าวเบือหรือข้าวม่าเฮาก็ตำแล้วแล้วใส่ยานางพร้อม ใส่ข้าวม่าเฮาพร้อมพี่น้องนะ
เอาน้ำก็อีกนะ
ใส่
พอเนาะ
น้ำในหม้อก็มี
มันหลายละ
อ่อมบอนกินเทงพี่น้องเอ้ย
แก๊สเฮาก็เปิดแห้งบ่นั่งเลย
แห้ง เฮานำบอนไปนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่งก็เว้าได้แล้ว ตะไคร้เออ
ใส่ตะไคร้ หรือหัวจิไคร้บ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย พริกหูหม้อไว้ทั้งมันยัง เออนั่นล่ะ
ใช่ใช่ไหม
อ้อมบอดถ้ามันก็จะเป็นสีอย่างนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
บางเว้าเลยนะบางโมงเพิ่นสิแกงเอา
บางหม่องก็แกงเอา อัน
บางโมงก็อ้อม
บางหม่องก็อ้อมพี่น้องเอ้ย
บางโมงก็
แต่อันป้าบอนน่ะมีแต่อ้อมเอาแกงบ่ค่อยแกงดอกมีแต่อ้อม
แกงขึ้นลงไหมนี่นะ
บางหม่องก็แกงคือหน่อไม้นี่ล่ะ แบบที่เป็น ตัดซ้ำสามข้อมือนี่สามสี่ข้อมือเป็นดิ้วเป็นดิ้วเป็นตอนออกมานะพี่น้องอันนี้เอ็ดแบบหมุนๆนะ ใส่หมูบดพร้อมพี่น้องค่ะหมูบดยังบ่ทันได้ใส่
หมูบดได้จังเสื้อบ่ต้องเสื้อปลาแดกกันนะเอ้ย มันละคักแต่เห็นบ่
ครับค่ะ เสียงพดออกออกออกอยู่พี่น้องเลย
โบ่งก็ส่งซื้อ10 บาทอีกที่ โน้นได้ขลุ่นบาทใดโน้นเด้มาแนวเต้
เอาตัวจับเจอแล้ววะ
เอาถ้าตักมาได้
กำลังโพดพี่น้องเอ้ย คนดูๆได้ไฟไหม้กวนมันได้
แล้วก็ออมน้อยเลยแต่ที่เต็มมันโม
บ่น้อยแล้วเนาะ
อืม จักสิเผ็ดหรือบ่เนาะเฮ้ย
เฮ็ดเผ็ดหลายเจ็บท้องกระเพาะ
เองว่าเองเปิดแก๊สแห้งอยู่
แห้งอะไรเป็นอายทูดๆมาหานางพี่
อืม
งับขึ้นอีกก็เด้อพี่น้องมันหอนโทรศัพท์
แจ้งอยู่บ่นาง
แจ้งอยู่นะมะนี่ มันก็เป็นสีนี้ละบอนเนาะ
อืม
สีดำๆเล่ๆแล้วเนาะ
คือขี้เหล็กคั่นล่ะบ่
ค่ะขนาดประตูก็ยังหาก็ยังแจ้งค่ะ อันนี้มันเป็นขี้เหล็กเนาะอันนั้นเป็นโบนให้มันก็เล่ๆแบบนี้เลย อ้อมสุกเอิ้นนั่นแม่นายไล่มากินนำกันพี่น้องเอ้ย แม่นายไล่กำลังมาแต่ยอดน้ำกรด
มันยามมันปลาโคนเข้ากลุ่มไปเก็บกระปูนู่น
เนาะ
เออหลายอยู่เด้อน้ำโคลนนะ นี่บ่เอ้ยฝากบ่เอ้ยเตะมึงอะ น้ำแห้งเนาะ นี่แถวสลุงสลุงเนาะ
โพดคักก็ได้นะพี่น้องเอ้ย
ขลุ่นเนาะก็อีนาง
ขลุ่นบ่ได้แล้วเนาะ
บ่
มาขลุ่นแม่เจ้านะ ผักเฮาใส่ก็ใส่ผักสะแงะ บ่ผักอีตู่ก็ใส่บ่
บ่
ใส่แต่ผักสะแงะ
ผักสะแงะกับ ต้นหอมนี่ผักโบนะ
ใส่ผักโบผักหอมพร้อม
ใส่ผักโบ มันก็หอมก็หอมเนาะ ถ้าใส่น้ำหลายมันสิน้ำแห้งโอเคคักว่ามันเขียวปึกๆโอ้ลูกกรุงเทพมันนานาอย่านางโนมันบ่เขียว
งามเนาะ
มันก็หา มันก็เหลือง
อยากมืดๆพี่น้องเอ้ยฝนก็อยากตกละ
นี่ละเด้อ
สมอกับอ้อมบอนเฮาก็สีดำๆแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> ค่ะมันอยากมืด มืดเนาะนะ
ไปข้างพังนั้นไม่ได้ หัน
เอ้ยหันทางนี้เบิ่งนะ
ที่สันบ่
ใครแน่บ่เฮ้ย
บ่
ใครแน่
มาทางนานี่นู่นนี่ มาแนวนี้ปิ้นไปแนวนะ
ทางนาคือเก่าแล้วค่ะ
แจ้ง
แจ้งบ่
แจ้งกว่าเก่า
อ่ะเจ้าก็ไปอยู่ทางนั้นเลยบัดนี้
แจ้งกว่าเก่า มันไปยืนอยู่ทางนั้น
มันบังไว้ ปิ้นอันหูหม้อไปเนาะ
แจ้งกว่าเก่าแม่นบ่
ใครแน่ก็เก่าเนาะพี่น้องกันค่ะมันก็คือว่าแหละตู้เอ้ย มันมืดผลเลยเนาะมันก็น้อยแจ้งน้อยอันนั้นมันบดเด้ซะ น้อยแดดออกน้อยมันบดมันก็แนวนี้เลย
ให้มันคือประเดะมันสิขิว
คนดูๆพี่น้องก็ยานไผไม่โมเพราะว่า น้ำมันบ่หลายปานใด น่ะอะตอนหนึ่งขึ้นมาเบิ่ง คัก เป็นตาแซ่บเนาะ เอาข้าวตุ้ยเนาะ
หมูเขามันคืองามแล้วนะ
ได้บ่พี่ไปหาเห็ด
เราได้พ่อแกง โอ้ยล้างน้ำเพิ่นน่ะบ่ กะละมังอันไหนวะเด็กกะละมังตาแกงก็ไหมน่ะบ่ ถึงขันน้ำน่ะสา
เฮ็ดหยังอ้อนะ
เฮ็ดสับบ่ปี
เฮ็ดละโงกสงสัยเบิดแล้วเนาะ โคตรคักก็ได้พี่น้อง ล้นไหม โคตรคักขนาด
คนไทยเห็นเขาเพิ่นสิว่า
เฮาคน
แกงอย่างน้อมันคือดำแท้คนไทย
เฮาอันอ้อมยัน พล้นจนว่ายานางเฮาอัน มันเหมือนกินยานางกินอันข้าวเบื่อ ใส่เนี่ย ใส่น้ำปลาเดะเด้อพี่น้องเด้อ นั่นละ หามันบดมันก็อยากมืดๆแหละเนาะ
ใส่หลายก็แซ่บหลายนู่น แซ่บแห้งนะคะ
โอ้ยมันโดนขึ้น ผงชูรสพี่น้อยผงนัวเฮาแหละ หอมแล้วบัดนี้เนาะ กินปลาแดกออกแล้วหอมๆ แล้วบัดนี้ เป็นจั่งใด
จางอยู่
จางบ่พี่น้อง ใส่อีกจักหน่อย
มันบ่นัวปลาแดก
นั่นล่ะ ถ้าพี่น้องสิเฮ็ดก็ต้องไปนึ่งบอนก่อนได้พี่น้องเอ้ย อย่ามาแกงโลดได้ มันบ่ได้เป็นได้ มาอ่อมโลดนะ ไปนึ่งให้มันเปื่อยซะก่อน มันสุกมันเปื่อยซะก่อน อันนี้เฮ็ดแบบรวดเร็วให้เบิ่ง นึ่งไว้แล้วละ เตรียมพร้อมอย่างดี ตีนหมูเฮาก็พักสับต้มอย่างดี เปื่อยอย่างดีแล้ว ฉันมาเฮ็ดใส่พร้อมกันเลยนะ มันบ่เปื่อยแฮนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่ขามเป๊ะพร้อมบ่
มันมีรสส้มๆ ไปหน่อยนะ มันจั่งแซ่บ
ใส่มะขามเป๊ะพร้อมพี่น้องเอ้ย ให้มันมีรสส้มๆ แน่วะ
เออ มันจั่งแซ่บ
น้ำมันพดขึ้นมา คักก็ได้นะ
หมูบดเด้อ
ใส่หมูบดบัดนี้ ใส่ไป ใส่หลายอย่างก็ได้เนาะ เบิ่งเอา สูตรน่ะ ทั้งหมูบดละเอียด ทั้งตีนหมูพี่น้องเอ้ย ลูกโดดบ่ได้ใส่บ่
นี่ก็เผ็ดนะ
เผ็ดแล้วบ่
เออ ยากระเพาะขึ้น ไม่ซื้อบ่ ซื้อยันเพิ่นจะกัดเนาะ เอาบ่ ซื้อไป
บ่ใส่แล้วก็อย่า บ่ต้องใส่ เจ๊โจนบ่ยากบ่เจ๊โจนนี่ อยากมากินเด้อ ใผอยู่กรุงเทพฯ นะ อยากมากินเด้อ นี่เด้อ คักก็ได้นี่ เครื่องเน้นๆ เลย
เพิ่นสิว่าบ่อนอ้อมลงกรุงเทพฯ <laughs> คือบ่มีเครื่อง เพิ่นสิว่าเอานั่นนน
เอ้า
เอ้า แก๊สก็เป็นผี
แก๊สผัดดับพี่น้อง เอ็ดไปเอ็ดมาแก๊สผัดดับ
แก๊สก็ปิดดี
เปิดใหม่ เปิดใหม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่อยู่มันดับ
อย่าเว้าได้แก๊สมืดนะ
เนาะ เอาลูกโดดมาใส่พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
ถ้าลูกโดดเบิ่ง ว่าสิบ่ใส่แล้วเพิ่นจะกัด อันนี้นะ
ย่านเพิ่นบ่เผ็ดหั้นแหล้ว
เออ เอา ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิสุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
แห้งกว่านี้ก่อนบ่นาง
แล้วแต่เจ้าเฮ็ดแล้ว เอาตับแขนนะก็
มันโคตรให้โคตรแน่
แจ้งในแล้วแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้มันอยากมืดผลได้
โอ้
เมื่อกี้มันมืดผลเด้ มันบดเนาะ
แจ้งเด้อหั่นน่ะ
มันบดเห็นเมื่อกี้หั่นนะ
นู่นงามเว้ย
งามนะ มันบด มันมืดเนาะ
งาม คักเนาะนางเนาะ
ซีมพอดีแล้ว
ซีมแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
โชว์ตีนหมู โชว์เครื่องเน้นๆ ไปให้ไทยกรุงเทพฯ เบิ่ง
<laughs>
เพิ่นสิว่าแล้วเนาะ เป็นตากินแท้แล้ว
เป็นตาแซ่บแท้เนาะ บอก
เออ
อ้าว
เนี่ย
นั่น
ลูกไผแล้วสิบอกแหม่อยากอีกเลย เออ คักเลย โอเค โอเค
ใส่ผักบ่
โอเค ใส่ผักแล้วนะคะ
ใส่ผักสะแงะ ผักที่เฮาเตรียมไว้พี่น้องเอ้ย ผักบั่วผักหอมเฮาแน่
ใส่ให้มันหอม ถ้าอยากแซ่บก็เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เทื่อหน้านะหากะปูได้หลายๆ ให้อันป้าบอนอัน เอาะกะปูให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย นางโจยมาจากสุรินทร์ยังว่าแม่บ่เคยกิน
ยามเกี่ยวข้าวกันเนาะ ไปหาขุดก่อน ยามนี้มัน แต่มัน
แซ่บ เพิ่นเว้านะ
มันกำลังเริ่มอยากมันในยามนี้ก็ได้เดือน 11 ละ
ปิดแก๊สเนาะ
ปิดแก๊ส
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วละพี่น้องเอ้ย ปิดแก๊สก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แน่ ป้าจึงเป็นเฮ็ดให้กิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ